ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้ก็ก็อยู่กับ Ozonic Channel นะทุกคน มาเล่นเอ๊ะ วันนี้ผมนะผม มาเล่นเกมสนามรบที่แข็งแกร่งโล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 ผมพูดหมดนะ ในวันนี้ จะรีวิว skill นะ ตัวนี้ใช่ไหมทุกคน ก็อันนี้ผมใช้อันนี้อยู่นะ อืม ก็เลยเป็นแบบนี้ทุกคนอือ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 แล้วก็ถ้าตัวตีที่หนึ่งนะทุกคน กดขารัวเนี่ยเพื่อน โอ้ยเอือ โอเคนะครับ ต่อไปโอ้ยเพื่อนอย่าไม่อยากดู แล้วต่อไปคือ warp แล้วก็ต่อยนะก็ อันเนี้ย skill ผมชอบสุดแล้วก็ อันเนี้ย ว่า ถ้าไม่มีคน ว่า แป๊บนึงนะทุกคน เอาเข้าใหม่ ผมไม่ใช่ชอบคนนี้ ผมไม่ได้ชอบคนนี้ซึเลย เข้าใหม่อ๋อเข้าใหม่นะ โอเค นมารีวิว skill นี้ว่ามันจะมันจะเป็นยังไงนะใน สนามรบที่แข็งแกร่งซึ่ง เราก็ หาย่าเนี่ยมาโยน หาเรื่อง โอเค นี่นะครับ skill แรกนะ โจมตีด้วยกระสุนนะ คือเราคลิกไปตรงนี้ได้เลยนะ วิ่ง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 ก็คือแบบ เตะรัวแล้วก็ เตะบนอากาศแล้วก็ลงมาข้างล่างแบบ แล้วก็อันนี้ครับ เตะที่หายไปนะ แบบ warp แล้วก็ต่อยหรือเตะอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน แล้วก็ skill เนี้ยผมแบบ เนี่ย ชอบนะเพราะว่ามันแบบ เท่ แล้วก็ skill สุดท้ายทุกคน ถ้ามันโดนคนจริง ๆ นะ มันคือแบบมันแบบ สุดยอดอะ ไหนเราเราลองเอาไปบวกกับบวกกับคนดูครับทุกคน ถ้า มันจะมันชัดเกินไป ถ้ามันเนี่ย โอ้มาเลือดอืออือ อ๋อผมลืมบอกการต่อยไป คือมันต่อยข้างขวาก่อนวันนี้ แล้วต่อย เอาเต่า เอา เตะ เอาเท้าเราอะเตะเป็นวงกลมทุกคนอ่ะนี่ ต่อย เตะ แล้วก็ หนึ่ง สอง สามนี่ นี่ โอเคครับนี่ มันจะเป็นแบบนี้ทุกคน ต่อยใช่ไหม แล้วก็เตะ เอ้ย ต่อย เตะ แล้วก็ เออเอ้ยเดี๋ยวผมขอทำดูนะหนึ่ง สองสาม หนึ่ง คือแบบ ต่อย เตะ แล้วก็ต่อย แล้วก็เตะสั้นนะครับทุกคน ว้าว อันนี้มันอะไร ใครทำอะไร <laughs> โอเคนะทุกคน ตอนนี้ผมจะทำพิธีพวกเขาไม่รู้เรื่องอะไร ซึ่งคนนี้ก็ไม่ตาย เพื่อ ยพี่แต่อยาก ก่อนที่ผม ว้าว เวลา โอ้ซูเปอร์ไซย่าคุณฟูจิแล้ว นี่นะทุกคนมันจะเตะรัวแล้วก็ทิ้ง นี่ครับได้ damage หัวเยอะล่ะถ้าเป็นหัวเยอะ นี่ครับผมบอกแล้วว่าหัวเยอะมัน อู้ เอ้ยไม่เกี่ยวอะไรเนี่ยวะ ทุกคนรู้เลือดผมผมจะตายแล้ว ไม่ฟาร์มนั้นก็ได้เว้ย เนื้อตัว ปิ้ง เรียบร้อยเราจะเอากับไอซูเปอร์เอาซูเปอร์ไซย่านั่นผมไม่อยากไปหาเรื่องใครเพราะผม ไม่ค่อยเล่นเกมนี้เก่งเท่าไหร่นี่ไงเตะแล้วก็ ชึ้ง แล้วก็เตะที่หายนะทุกคนเตะที่หายเมื่อกี้ไม่โดน เนี่ยผมชอบหัวยก ดูนะ มัน อู้คือ ไอซีพีสามกับสี่เนี่ย combo กันได้เลยนะแต่เราลอง ลูกเตะที่หายไปดิ เตะที่หายไปครับอันช่องที่สองนะ หนึ่ง สอง เฮ้ย เออ ทุกคนผมถามหน่อยทำไมตอน อัดวิดีโอมันต้องมีคนมาเกี่ยวที่ห้อง โอเคครับ เออ เป้าหมายผมคือทำให้คนนี้ตายนะทุกคน ปึ๊บปึ๊บทุกคนอาจจะไม่เห็น skill ผม เป็นแต่ผมใช้เป็น โอเคเตะที่หายไปโอ้โหอันนี้ skill มันใช้ยากมากทุกคน เราไปฟาร์มหน่อยก็นั่งรอนะ ซุปเปอร์ไซย่ามาเลยหยอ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 โอเคทุกคนแล้วก็ ฟู ฟู โอ้ย แล้วก็ ลิโตะครับทุกคน ลิกอาริกาโตไซมัส อืมคือโจมตีมันยากมาก ฟิงฟิงฟุ้ง โอเคครับตอนนี้ คนเริ่มสนใจซูเปอร์ไซย่าหมดแล้ว นี่แขนให้แล้วเฮ้อ ผมเล่นไม่เป็น โอ้ได้สิเพื่อน นายอยาก เห็นฉันอีก เพียวพี่กับคนนะทุกคนเพียวพี่กับคนนะเขาที่จะโดนไปแบบไม่ ติดต่อกันเลย ดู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 แล้วก็ ต่อยต่อยไม่โดนละ ช่วยด้วย skill หัวเยอะที่ผมพูดเออ เด็กเข้าไปข้างบนแล้วก็ เขาน่าจะเป็นมือใหม่ มั้งนะผมแต่ก็เป็นมือใหม่กัน โอ้เขาเริ่มตัวแล้วทุกคนงั้นผมต้องวิ่งหนีก่อน ว่าอู้ถ้ามาต่อย เราเราก็รู้เองว่าใครเก่งกว่าเพื่อน เออ อ้าวไม่โดนแล้ว เราจะวิวัฒนาการแต่ก็ยังสู้ รู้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 อืม โอ้แต่คอมโบก็ต่อยว้าวว้าวผมวิ่งหนีไม่ทันด้วยสิฟืบ ก็เก่งนะแต่ โอ้ยโดนไปคิว วะโดนอะไรเนี่ย เมื่อกี้ skill อะไรไม่รู้ ตอนนี้ผมจะตายใส่เขาแล้วเนี่ย เออ เอาไม่ละไม่ละไม่ละ หนีก่อนทุกคนหนีก่อน เฮ้ย เฮ้ยโอเคตาย ถ้าทุกคนดูดีๆผมน่าจะตายนะ นั่นตายเรียบร้อยแล้วทุกคน ซึ่งผมก็จะมาถึงผมจะเอาชนะคนไม่ได้แต่ ผมก็ยังมีวิอีอีวิชาหนึ่งที่ จะให้ทุกคนนะทุกคน สนามรบที่แข็งแกร่งต้องมี แต่ผู้ที่แข็งแกร่ง ไม่งั้นออกไปจาก นี่ซะ ชิงชิงชิง ฮะอะไรอ่ะเขาพนมมือขออะไรสักอย่าง แต่เราไม่ได้สนใจอะไรเขามาก เราแค่ต้องไปจัดการคนนั้น ใช่คนนี้หรือเปล่านะโอ้เหมือนจะไม่ใช่แต่เราจะไป ฟิงโอ้เขาได้ใช้เขาใช้ดาบเหมือนกันนะเอ้ยเขาใช้แบบ ฟิงฟิงฟิง ผมอยากรู้ว่ามันใช้ยังไงแต่ก่อน ตอนนี้ผมมีมาแล้วโอ้โหโคตรโคตรยาวเลย ร้องโอ้ เหมือนจะเขาน่าจะใช้ skill เป็นแบบนี้นะทุกคน ศิลปะการต่อสู้ ผมไม่ reset ไม่ได้ใช่ไหม สวย ได้เพื่อนมาอยาก ใช่ไหม สไลด์เร็วสไลด์เร็วทุกคน ทุกคนครับตอนนี้ผมกำลังพีพีกับเขาดูเหมือนเขาจะเก่งกว่าผมนะวิ่ง แล้วเขามี skill หลบหนีที่ ครับผม ว้าว my gosh โอ้เหมือนผมจะฟันคนนี้ใส่เขานะว้าว ตอนนี้เลือดผมเต็มทุกคนผมขออนุญาต reset ไม่ได้ สิบเก้า สามสองหนึ่ง อะไรเนี่ย หก โอ้ย ทำไมเขาโยนแม่นอย่างนี้ ตอนนี้ผมหนีเขาอย่างที่สุด รู้รู้เราเราผิดเองเพื่อนคนรู้เลย ชิ ตอนนี้ผมกำลังกิน ไอ้ว่าไงอย่ามายุ่งฉันมันจะไป มานี่ เอ้ยผมว่าทุกคน ถ้าผมไม่ตายอ่ะผมจะ สุดสุดยอดมืออาชีพยอดเพื่อผมตายไปเถอะทุกคนเพราะผมจะเปลี่ยนอาชีพ ตายดิ เรียบร้อยว้าว คอขาดด้วย แล้วดูหน้าผม ทางนั้นนูบโอ้ย มาหาว่าจะเป็นนูบเหรอพี่ อืมเอา ต้องเป็นนินจาผู้ตายถึงมันจะมีดาบ โอ้ย นี่อืม ฟิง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  แต่ไม่ใช่ที่ผมคิดไว้นะ เพื่อ เพื่อ อะไรนะก็ ทำไมเขาพิวพิวพี พิวพี ผมงงเหมือนกันนะแต่ว่าเอาจริง ฟึบ แล้วก็ขา และก็ ฉาก ฉากที่ไหนอะของเขาเนี่ย ผมแบบเออ ก็คลิปนี้ขอเพียงจบไว้เท่านี้นะคะค่ะที่ปิดคลิปด้วยการตุยเฮ้อไม่นะ ผม เราจะปิดฟู เรียบร้อยทุกคนแล้วก็ ก็ เอาคนนี้เขาให้ ก็คลิปนี้ขอเพียงจบไว้เท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดซับและแชร์คลิปแล้วก็คอมเมนต์มาด้วยว่าถ้าถ้าทุกคนสงสัยอะไรก็คลิปนี้ขอเพียงจบไว้เท่านี้ครับบ๊ายบาย